มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีทุกทุกท่านที่เข้ามาเนาะมื้อนี้ก็ มาพบกันอีกรอบเนาะเป็นช่วงของฮานอยเด้อเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจนำเด้อเนาะเข้ามาชมคลิปเข้ามาเอาโชคเอาลาภเนาะแล้วก็ฝากเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมีหกหกหกเด้อเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันเนาะความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ แล้วก็ ท่านใดที่เนาะเข้ามาใหม่ๆก็ บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะ ทางร้านมั่งมีหกหกหกเนาะก็กดเข้าไปตรงคอมเมนต์หวานใจได้เลยเด้อเนาะหวานใจสิวางบ้านไว้ให้เนาะตรงคอมเมนต์เนาะก็เข้าไปแล้วก็ทัก ไลน์หาแอดมิน แล้วก็บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจได้เลยเนาะแล้วก็ สำหรับท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มก็สิวางไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์เช่นกันเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ของหวานใจนะก็กดเข้าไปตรง คอมเมนต์ แล้วก็ ทักไปเนาะทักทายกันในไลน์กลุ่มได้เด้อเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มเนาะก็เข้าไปได้เลยเนาะบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากไปอุดหนุนให้กำลังใจหวานใจกับร้านมั่งมีหกหกหกเด้อเนาะ เข้าไป เอาโชคเอาลาภเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ <laughs> เมื่อวานนี้กะสีของน้องหวานใจบ่ฮู้อันหายไปใส่เนาะแต่มื้อนี้กะ อัน ขอให้ปังๆเนาะมื้อนี้เนาะกับแนวทางฮานอยเนาะก็ มื้อนี้ฮานอยหวานใจเฮ็ดได้สองกับห้าเนาะมื้อนี้ฮานอยหวานใจเฮ็ดได้สองกับห้าเด้อ กระจอให้เนาะก็มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองเก้าเนาะสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองเก้า เจาะห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าหกเด้อ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าหกเนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สองกับห้าเนาะฮานอย มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมเนาะ ก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้ขอภาวนาให้มาตัวเจาะเนาะที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้เด้อเนาะก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อแล้วก็ ท่านใดที่ว่ากด บ่ทันได้เข้ามากดติดตามเนาะก็ฝากกดติดตามไว้นำแน่เนาะเป็นกำลังใจให้กับหวานใจนำเนาะ แล้วก็เข้ามารับโชครับลาภกับแนวทางเนาะ ก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากเข้าไปให้กำลังใจหวานใจได้เด้อเนาะกับร้านมั่งมีหกหกหกเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีคำว่าถูกแล้วบ่โอนถูกแล้วบ่จ่ายเนาะก็คือท่านใดที่ว่ายังหาร้านที่แบบว่า คิดว่าแบบ เนาะ ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงเนาะก็ให้ลองเข้ามาใช้บริการเบิ่งเด้อเนาะกับร้านมั่งมีหกหกหกเนาะ มีให้บริการทุกๆแนวทางบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า หาร้านแบบว่าที่ว่าจะปลอดภัยแล้วก็ มั่นใจเนาะแบบว่าเวลาเราแบบจะ อัน ลงทุนแบบว่าซื้อหยังเนาะที่แบบว่าบางทีบางท่านก็อาจจะซื้อแบบ ซื้อหลายเนาะแต่ว่า ย้านไปว่าถูกหลายแต่เพิ่นสิบ่จ่ายให้เนาะก็ ลองเข้ามาใช้บริการเบิ่งเด้อเนาะก็บ่มีคำว่าผิดหวังเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหรือว่าทางเรื่องของเนาะการให้บริการเนาะก็ เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะคือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะท่านใดที่ว่ามีปัญหาหยังก็เนาะทักเข้าไปทางไลน์กลุ่มเนาะทักทายกันได้แล้วก็โอ้ลมกันได้เด้อสำหรับท่านใดที่ว่าเข้าไปแล้วหรือว่ามีปัญหาหยังก็ให้กดอัน อันลิงก์กลุ่มของหวานใจเข้าไปได้เลยเนาะแล้วก็สอบถามกันได้เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อขอให้พี่น้องเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงปังปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้ทุกๆท่านจงโชคดี